ทำผมเจ้าหญิงง่ายๆ เสร็จภายใน ห้า นาทีทุกคน ในวันที่เร่งรีบอย่างนี้ฝนมีทรงผมแบบดีๆ น่ารักน่ารักมาฝากโดยทำง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะขั้นแรกคือมัดจุกแบบนี้นะ พอเราได้จุกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะฉีกผมออกนะ แล้วก็เอาผมนะคะ หมุนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปข้างหลังแบบนี้นะ แล้วก็ดึงนะคะ หลังจากนั้นนะเราก็จะมัดอีกจุกหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมัดจุกแบบนี้นะ เหมือนกันข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็ม้วนกลับขึ้นมาแบบนี้นะ เอามาข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ แล้วก็ดึงเลย มันจะได้แบบนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นนะเราก็จะทำอีกช่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่อนี้นะให้มันเป็นแบบว่าทรงแบบตั้งๆชี้ๆขึ้นแบบนี้นะคะ จะได้ยิ่งสวยนะ อีกช่อหนึ่งเราจะมัดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะไม่เอากลับมาข้างหน้าแบบนี้นะ เราจะฉีกผมนะคะ มัดรวมกันทุกช่อเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะเอาผมนะคะ สอดมาจากด้านหลังแบบนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย พอดึงขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะดึงให้แน่นแบบนี้ มันก็จะได้เป็นจุกน้ำพุแบบนี้เลยทุกคนน่ารักมากๆ หรือใครนะคะ จะแบบว่าดัดลอนไปด้วยก็ได้หรือจะปล่อยตรงเหมือนฝนก็ได้หรือว่าจะหากิ๊บน่ารักน่ารักอีกตัวหนึ่งนะ มาเกาะตรงผมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบดูตั้งดูฟูมากกว่าเดิมนะสำหรับสาวผมบางทำทริคนี้นะคะ มันจะแบบว่าฟูอย่างนี้เลยเห็นไหมน่ารักมากนี่ ส่วนข้างหน้านะคะ เนื่องจากผมเกิดมาของฝนเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วเดี๋ยวฝนจะใช้มาสคาร่าผมของ Mali Cosmetics นะคะเก็บเก็บเข้าไปหน่อยเพื่อเพิ่มความเป๊ะปังให้กับผมนะทุกคนเพราะว่ามันชี้เกินไปเวลาถ่ายรูปมา มันจะดูไม่เป๊ะไม่ปังนะคะนี่เก็บไปได้เลย ตรงไหนไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็ปาดไปได้เลย ใครที่ลูกผมเยอะๆอะไรเงี้ยคือปาดไปได้เลยนะ เด็กก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใช้ได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชายใช้ได้กับทุกสีผมด้วยนี่ชึบเห็นไหมเก็บปุ๊บเรียบปั๊บเรียบร้อยมากๆเลย น่ารักเนี่ยทำง่ายๆภายในห้านาทีนะคะ Finish look ก็จะออกมาแบบนี้เลยก็คือเป็นเจ้าหญิงแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนใครอยากมีผิวขาวออร่านะฝนแนะนำนะคะสครับของ Mali Cosmetics ตัวนี้นะ เป็นทับทิม mix berry นะคะเบอร์รี่ถึง หก ชนิดเลยนะ สารสกัด ingredient ก็คือแน่นมากๆเลยนะคะ สครับไปได้ทั่วตัวเลยนะ ใครหลังลายก้นลายขาหนีบดำรักแร้ดำคือสครับปุ๊บแล้วก็ใช้ครีมนะคะ Super White Cream ของตัวนี้ต่อได้เลยนะ ดีงามมากๆผมบอกเลยว่าเป็นครีมตัวโปรดฝนเลยนะ เพราะว่าเผยผิวกระจ่างใสเร่งด่วนถึง หก เท่าเลยนะคะ ตรงไหนที่ดำทาไปได้เลยนะ ทาตรงไหนขาวตรงนั้นก็คือแบบว่าออร่าดีงามมากๆเลยนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นหลังอะไรอย่างเงี้ยคือทาไปได้เลยนะ ปกติฝนจะใช้แบบว่าพกติดตัวเลยก็ได้นะคะ หรือจะใช้แบบหลังอาบน้ำเลยก็ได้นะ ปลอดภัยอ่อนโยนสาวผิวแพ้ง่ายบอบบางอะไรก็คือใช้ได้หมดเลยเวลาออกแดดนะ ผิวแบบจะออร่าแบบวิงวิงมากทุกคนแนะนำมากๆเลยนะคะ ใช้ร่วมกันก็คือแบบเลิศดีงามมาก เป็นทรงที่จะถ่ายมุมไหนก็สวย จะแบบว่าเอาผมไปข้างหลังก็สวย จะทำแบบ ถ้าแบ๊วๆก็น่ารัก หรือจะเอามาข้างหน้าจะใส่กับชุดเดทชุดอะไรก็คือได้หมดเลย เป็นทรงที่แบบเจ้าหญิงมาก เพราะว่าทำผมตรงก็จะสวยไปอีกแบบ หรือจะดัดลอนก็จะยิ่งแบบดูฟูอลังการไปอีกแบบเลยค่ะ